ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตลาดต้นทวยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองขะเม้า อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ หลังจากทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกระบี่สั่งปิดตลาดนัดต้นทวย เป็นเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากพบพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารทะเลภายในตลาดติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการกระจายเชื้อไปยังพ่อค้าแม่ค้าคนอื่น และประชาชนในพื้นที่ ตำบลคลองขะเม้า ตำบลตลิ่งชัน และตำบลโคกยาง ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้แล้วมากกว่า หนึ่งร้อย คน โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลคลองขะเม้ามีจำนวนกว่า สี่สิบ คน จาก สี่ หมู่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง พบผู้ป่วย สิบ คน หมู่ที่ สอง พบผู้ป่วย สี่ คน หมู่ที่ สาม พบผู้ป่วย สิบสอง คน และหมู่ที่ สี่ พบผู้ป่วย สิบสี่ คน และเสียชีวิต หนึ่ง ราย ซึ่งมีผู้ที่รอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลเหนือคลองอีก เก้าสิบสาม คน สำหรับประชาชนในตำบลคลองขะเม้ามีจำนวน หกพัน กว่าคน ขณะที่นายสุภชัย มาศชาย กำนันตำบลคลองขะเม้ากล่าวว่า สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดในขณะนี้คือการระบาดโควิด สิบเก้า ภายในหมู่บ้าน ตำบล เนื่องจากการทำงานของหน่วยงานภาครัฐขาดความชัดเจน และมีความล่าช้าในการตรวจสอบคนป่วย และการรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการพิจารณาปิดหมู่บ้านหรือตำบล เพื่อเป็นการสแกนผู้ติดเชื้อจะทำได้ง่ายขึ้น และการควบคุมโรคก็จะทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งในขณะนี้ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตตามปกติ หากมีมาตรการที่เข้มงวดจะทำให้การกระจายของเชื้อควบคุมได้ง่ายขึ้น ขณะที่ความช่วยเหลือจากทางเอกชนได้มีการบริจาคน้ำ อาหารแห้งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากประสงค์จะช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลคลองขะเม้าสามารถที่จะบริจาคได้ที่จุดบริการประชาชน ตลาดนัดต้นทวย
เป็นการช่วยอำนวยความ